สวัสดีค่ะ แม่บุญหลาย ฟูนทองค่ะ มื้อนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมค่ะ ชมพ่อบ้านเพิ่นเอากล้วยมาไว้ถ้าเป็นของฝากญาติๆ ปีใหม่ค่ะ ชมจ้ะ นี่คือกล้วยเพิ่นขุดไว้ถ้าฝาก ฝากพี่ฝากน้องปีใหม่ค่ะ ลุงเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้กล้วยไปปลูกทางสุพรรณจ้ะ พ่อบ้านเพิ่นก็เลยขุดไว้ให้ เตรียมไว้ให้จ้ะ เตรียมไว้เอาไว้ไปปลูกทางสุพรรณค่ะ แล้วมื้อนี้เพิ่นก็ได้ไปสูบน้ำใส่ข้าวนาปังเพิ่นพร้อมค่ะ รอบนี้สูบไว้เลยเด้อจ้ะ บ่ได้เป่งออกค่ะ จะสูบไว้ให้ข้าว สูบรอบนี้ก็สูบใส่ให้ข้าว เพื่อว่าข้าวได้รับน้ำแล้วข้าวก็จะยืด ต้นจะยืดขึ้นมาค่ะ ต้นก็จะสูงขึ้นค่ะ เขาจะยืดตามน้ำจ้ะ ชมค่ะ นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศมื้อนี้ เพิ่นไปสูบน้ำใส่ข้าวพร้อมค่ะ